นี่เพื่อนๆรู้ไหมคะว่าการเลือกแก้วมังกรให้สุกพอดีหวานอร่อย เขาดูกันที่ 3 จุดหลักๆคือ 1. ผิวเปลือกต้องเป็นสีแดงเข้มทั่วทั้งลูกค่ะ 2. ผิวเปลือกเรียบตึง ไม่เหี่ยวไม่ช้ำ กลีบเลี้ยงหรือว่าหนวดจะต้องเป็นสีแดงค่ะ 3. กดแล้วนิ่มกำลังดี ส่วนเนื้อด้านในจะเป็นสีขาว ถ้าหากว่ากลีบหรือว่าเกล็ดตรงแนบกับผล แต่ถ้าหากเนื้อสีแดงเกล็ดจะหยิกค่ะ แก้วมังกรเป็นผลไม้เมืองร้อนที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากๆเลยค่ะ ดังนั้นหากเพื่อนๆคิดจะปลูกก็ไม่ยากเลยค่ะ สามารถทำได้2วิธีหลักๆ คือเพาะเมล็ดแล้วก็ปักชำกิ่งค่ะ ซึ่งวิธีการเพาะเมล็ดนั้นนะคะ มันจะใช้เวลานานค่ะ กว่าที่มันจะผลิตผลออกมานะคะ แต่เหมาะสำหรับการปลูกเพื่อศึกษา หรือว่าคิดค้นสายพันธุ์ใหม่ๆจ้ะ ก็แค่นำเมล็ดจากผลของแก้วมังกรมาล้างทำความสะอาดให้หมดเมือก จากนั้นก็นำไปเพาะในกระถางเล็กๆ ที่มีดินผสมอยู่ แล้วรดน้ำให้ชุ่ม และนำไปวางไว้ในที่ร่มรำไรค่ะ จากนั้นก็หมั่นคอยดูแลนางสักประมาณ1สัปดาห์ เมล็ดก็จะเริ่มงอกนะคะ เมื่อต้นกล้าโตพอสมควรแล้ว จึงทำการย้ายไปปลูกในกระถาง หรือว่าในแปลงปลูก โดยจะต้องมีหลักให้นางเลื้อยด้วยนะคะ ต้นแก้วมังกรเป็นพืชตระกูลกระบองเพชรค่ะ ชอบแสงแดดจัดและอากาศร้อนเป็นพิเศษ เพื่อให้ต้นเจริญเติบโตได้ดี ออกดอกออกผลได้สมบูรณ์ จึงควรปลูกในที่โล่งแจ้งที่ไม่มีร่มเงาของต้นไม้อื่นมาบดบัง แก้วมังกรเป็นพืชที่ทนแล้งได้ดีมากๆเลยนะคะ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องรดน้ำบ่อยค่ะ ควรรอให้ดินแห้งก่อนแล้วค่อยรดน้ำอีกครั้ง ดินปลูกควรจะระบายน้ำดี นั่นก็คือต้องใช้ดินที่ร่วนซุยและอุดมไปด้วยธาตุอาหารค่ะ สามารถใส่ปุ๋ยคอกและปุ๋ยอินทรีย์เพื่อบำรุงต้นได้ตามความเหมาะสม ควรตัดแต่งกิ่งที่ไม่สมบูรณ์ กิ่งที่แน่นทึบ หรือกิ่งที่ยาวเกินไป เพื่อให้อากาศถ่ายเทได้ดี และเป็นการกระตุ้นการออกดอกและออกผลด้วยจ้ะ การขยายพันธุ์แก้วมังกรด้วยวิธีการปักชำเป็นวิธีที่นิยมและได้ผลดีที่สุดค่ะ เพราะทำได้ง่าย ต้นจะโตเร็ว และยังได้ผลผลิตที่ใกล้เคียงกับต้นแม่พันธุ์ด้วย โดยวิธีการก็คือให้เลือกกิ่งพันธุ์ที่แก่และสมบูรณ์จากต้นแม่ที่เคยให้ผลผลิตมาแล้ว ตัดให้มีความยาวสักประมาณ 40-50 เซนติเมตร จากนั้นก็นำไปปักชำในดินหรือวัสดุปลูกที่ระบายน้ำได้ดี อย่างเช่นกาบมะพร้าวสับหรือขุยมะพร้าวก็ได้นะจ๊ะ รอประมาณ 1-2 เดือน รากก็จะเริ่มงอก จากนั้นก็สามารถนำไปปลูกลงแปลงได้เลยค่ะ นี่ไงคะรากของแก้วมังกร หากมีประโยชน์โปรดกดไลค์และกดแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ กราบขอบคุณและสวัสดีค่ะ